สวัสดีค่ะ พบกับ 11 2 Auto เช่นเคยนะ ตอนนี้นะคะเราก็มีนี่เลยรถเก๋งใหญ่นะคะซีดานหรูอยู่ข้างหน้าเราแล้วเป็น Honda Accord 2.0E ปี 2010 เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ สีก็คือยังเงาเงาทั้งคันเลยนะคะ สวยงามมากคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวกันนะคะ ด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มันจะเป็นโครเมียมขนาดเล็กเนาะจะทำให้ดูด้านหน้ายาวโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้จะทำให้ดูแบบว่าทรงเรียวๆ ยาวๆนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้พร้อมไฟนะคะ ก็ยังใหม่ๆเลยนะคะ ไม่มีเหลืองไม่มีขุ่นนะคะ ไม่มีเป็นรอยนะคะคันนี้ใหม่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันยางนะคะ เป็นยางขอบ 18 นะคะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ คันนี้จะบอกว่าสวยทั้งตัวคันรถแล้วก็ล้อเลยนะ นี่เลย นี่เลยมาดูด้านข้างกันหน่อยนี่ค่ะก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียม คันนี้มันจะดูหรูมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีขาวเนาะสะท้อนแสงสีเงินอีกต่างหากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจกไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวให้สวยงามเลย มือจับก็ประตูเป็นโครเมียมนะคะ นี่ค่ะแนวรถนะคะยังตรงแนวนะคะ ไม่มีคดโค้งสวยงามนะคะค่ะเรามาดูด้านหลังกัน มีไฟท้ายให้เรียบร้อย มีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดอยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะเรามาเปิดดูท้ายด้านหลังให้นะคะ ตกแต่งด้วยสปอยเลอร์เล็กๆ ด้านในโหกว้างกว่าที่คิดไปเยอะเลยค่ะ คันนี้อย่างที่บอกนะคะรถมันจะทรงยาวๆ แล้วทำให้ด้านในเนี่ยคือว่ากว้างแล้วก็ลึกมากๆนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆเลย ด้านในก็มีเว้าไปเอื้อมเบาะด้านหลังได้นะคะ เป็นช่องเก็บของเนาะนี่เรามาดูด้านในก่อนใหม่ยังไงเนี่ย ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย ด้านล่างอะไหล่รถนะคะ สวยงามคันนี้ เรามาดูภายในกันหน่อย ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดด้วยพลาสติกสีเงินนะ สวยงามมากนะคะ จะเป็นเบาะหนัง เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันค่ะ ค่ะเรามาดูออปชันด้านในกันนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ พร้อมแอร์แบ็กนะคะ รอบคันให้เลยนะคะ เพื่อป้องกันความปลอดภัยนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่เลยกระจกก็ไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกอัตโนมัติทั้ง4ด้านเลยมีไฟให้ด้วยนะคะ นี่เลยนี่เวลาเราขึ้นรถก็จะมีตัวเหยียบนะคะ เป็น สัญลักษณ์ Accord ให้นะคะ สวยงามมากแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยนะคะ แอร์ช่องใหญ่มากเลยนะ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ด้วย พวงมาลัยหนังนะคะ เดิมๆเลย จับกระทัดรัดนะคะ กระชับมือมาก ส่วนไมล์นะคะ ไมล์นะคะ ถ้าเทียบกับปี 2010 นะคะ ไมล์ก็เดิมๆแท้ๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 180,000 นะคะ ต้นๆนะคะ ถ้าเทียบกับรถแล้วก็ถือว่าใหม่เกินราคาเกินปีมากๆเลยนะคะ สวยงามมากคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะ ค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในตรงนี้ก็คือหลังคารถอ่ะมันจะเป็นทรง slope นะคะ จะโค้งไปอีกทำให้ดูกว้างขึ้นนะคะ กับคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นทรง slope ลงทำให้ดูแบบรถมันจะดูไม่ตันนะคะทำให้ดูมีที่ว่างเหลือเฟือนะคะ เรามาดูด้านในกันหน่อยนะคะ มีแอร์คอนโซลก็ตกแต่งด้วยหนัง แล้วก็เป็นพลาสติกสีดำตัดด้วยสีเงินนะคะ นี่ค่ะที่เก็บเอกสารก็ใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันหน่อย มีกระจกให้ ทั้งสองฝั่งเลย ที่เก็บแว่นตาไฟส่องสว่าง ไม่มีแตกหักนะคะ ด้านในคือเรียบร้อยนะคะ ไม่มีโทรมอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลกลางกันนะคะ มีแอร์ให้ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ อยู่ตรงคอนโซลกลางเนาะ แอร์นะคะ แล้วก็ปรับเอาเลย มี FM AM นะคะ มีวิทยุ มีที่เสียบ มีกด AUX ให้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นช่องเก็บของ ลึกอยู่นะ ตรงนี้นะคะ ไว้ใส่กุญแจก็ได้ บนล่างนะคะ เราปิดได้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เลย ขับสบายแน่นอน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวางแก้วก็ได้ เก็บของก็ได้นะ ดูตรงนี้กันหน่อย นี่นะคะ ด้านในก็จะมีที่เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าให้นะคะ โอเค ด้านในก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะ เราก็เสียบชาร์จโทรศัพท์สาย USB ก็อยู่ด้านในนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกัน ด้านหลังนะคะ ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันทำให้ดูแบบกว้างมากเลย ทั้งหลังคา ทั้งตัวรถนะคะ แล้วก็ ที่นั่งก็คือด้านล่างอ่ะ คือยืดขาได้แบบเยอะมากๆ สบายเลยค่ะ นั่งอัดกันได้ 6-7 คนเลยนะ ด้านหลังมีแอร์หลังให้พร้อมเรียบร้อย มีไฟหลังให้นะคะ มีสายรัดเบลให้นะคะ ตรงนี้นี่เลยที่วางแก้ว เข้ามาดูด้านในหน่อยนะคะ ที่เราจะสามารถยื่นมือไป เก็บของด้านหลังได้นะคะ หรือว่าจะหยิบของอะไรเนาะนี่ตรงกระโปรงรถนะคะ เราไม่ใช้แล้วก็ปิด เก็บเรียบร้อย เบาะหนังสีดำใหม่กริบเลยนะคะ ไม่มีขาดหลุดลุ่ยนะคะ เบาะก็ยังใหม่มากๆนะคะ ถ้าเทียบกับรถปี 2010 เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเครื่องด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากระโปรงให้ดูกัน นี่เลยเป็นโช้คไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายมากๆ ง่ายต่อการเปิดดูตัวเครื่องรถเนาะ สวยงามนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ เรามาดูเบ้าโช้คกันนะคะ ก็เดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะ ยังไม่มีการขันการไขเลยนะคะ อยู่เดิมๆครบนะคะ สวยงามเป็นโครงสร้างเดิมๆของรถเลย ฝากระโปรงก็จะยาวๆหน่อยเนาะตอนนี้นะคะเม็ดอาร์ก็อยู่ครบนะคะ กลมๆ สวยงามมากด้านในสติกเกอร์อยู่ครบ แนวตรงแนวเลยนะคะ สวยงามมากคันนี้ กับตัวเครื่อง 2.0 นะคะ มีตัวเบรก ABS ให้พร้อมเลย เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องราคากันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาตัวนี้กันนะคะ เราตื่นเต้นมากๆเลยกับตัวนี้นะ กับปี 2010 แล้วคุณจะได้แบบรถเก๋งอะรถหรูๆ แอคคอร์ดไปขับเลยนะคะ ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 368,000 บาทนะคะ ย้ำนะคะ เพียงแค่ 368,000 บาทนะคะ ตัวนี้ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ ลูกค้าต้องรีบมาจองนะคะ จองเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้น ถ้าอยู่ไกลนะคะ เรานำรถไปให้ลูกค้าดูถึงที่บ้านฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็พร้อมจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ฟรีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็จะมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรอีกต่างหากนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็อยู่ที่ 2.79% นะคะ คุณลูกค้าต้องรีบมาดูมาจองกันเลยคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ จะบอกว่าสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยทั้งภายนอกและภายในนะคะ คันนี้นะคะเราก็จะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมบริการให้ลูกค้าลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะอย่าลืมติดต่อเราตามช่องทางด้านล่างนะคะ หรือว่าโทรมาเบอร์สายด่วนเลยก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆดีๆมาแนะนำให้อีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ